ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เด็กมหาชัยมาแล้วค่ะ วันนี้กลับมาบ้านนะคะ ไม่มีงานก็แวบมาเลยคิดถึงหมากับคิดถึงแม่มากๆเลยค่ะ พ่อจะน้อยใจไหมเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงแม่เลยคิดถึงหมา
คิดถึงแต่หมาค่ะ ยายสำลีค่ะ
คิดถึงแต่หมาไม่คิดถึงแม่เลย
แม่เหลือตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ
อืม
เมื่อกี้พ่อบอกว่าแต่งตัวเป็นสาวโบราณมาก ชุดนี้ต้องบอกว่าขอบคุณน้องแนนด้วยนะคะ ที่ให้ของขวัญวันเกิดพี่ดาวนะคะ จุ๊บจุ๊บไปดูหมาดีกว่า ไปสองตัวเดินเล่น เดี๋ยวแม่กับย่าจะไปวัดแล้ว
เดี๋ยวพาไป
ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
คนที่เขามาบ้านแม่เขานับถือแม่ทั้งมาคนหนึ่ง
อืม นี่ค่ะ แม่ถือให้หน่อย ถือเอาไว้อย่างนี้เฉยๆนะ
แม่แม่ เออ
เราจะจับหมากันนะ
อืม
ไหนมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยลูกสาวมาโชว์ก่อน ไหนคะ ใครคิดถึงอินดี้คะ อินดี้อย่าอ้าปากแรงลูก เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเป็นลมลูก
ปากเหม็น
โอ้ยแม่เป็นลม โอ้ยแม่เป็นลม ใครคิดถึงอินดี้คะ
หน้าเราใสๆนะ
นี่ใครคิดถึงอินดี้คะ
อืม
อินดี้มารายงานตัวแล้วค่ะ อินดี้หนักสองโลค่ะ เดี๋ยวมาดูน้องสาวนะคะ บ๊ายบายค่ะ อินดี้บ๊ายบายค่ะ
อืม
แม่เดินตามมา
อ่ะ
อันนี้จูบูนะคะ ตัวใหญ่กว่าพี่นะคะ ตัวเล็กตัวก็เบี้ยเดียวเองค่ะ ตัวเล็กน่ารักมากค่ะ พอโตกลายพันธุ์ค่ะ <laughs> เป็นยีราฟ รักแม่ไหมอืมรักแม่ไหมอืมไอตัวนี้เขารักเขารักแม่เขามาก เขาจะมาอ้อนตลอด
อืม
เป็นเงาไอเนี่ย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 ที่มาของเขาว่าเงาเนี่ยตัวเนี้ยไปชิว
อืม
อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ตอนนี้คุณแม่เข้ากล้องเขาทำเก๊กนะคะ <laughs> จะจะ <laughs> จะยิ้มก็ไม่กล้ายิ้มค่ะ ใส่ฟันปลอมยัง ใส่แล้ว <laughs> แม่ใส่ฟันปลอมแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดูดิแม่เก๊กน่าดูเลย อยากไปไหนคะยายสำลี ไปวัดอะไรนะ
วัด ไปทางวัดช่องลมอ่ะ
วัดเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เขาบอกไปแล้วรวยค่ะ ไม่ทำมาหากินนะ
ไม่ใช่
ก็ไม่รวยนะคะ คุณแม่
ไม่ใช่เขาบอกไปขอพ่อให้ไปขอพ่ออย่างเดียว
<laughs> บอกแล้วก็ไม่ฟัง ไปไหนกันแล้ว พาหมามาเดินเล่นแป๊บนึงค่ะ สงสาร เดี๋ยวจะไปวัดกันแล้ว ไปเร็วจุบุ ฮู้ฮู้
ดูรังนกกระจาบเยอะเลยเราอยากถ่ายรังนกกระจาบไหมล่ะ
อ๋อ แม่เขาอวดอย่าค่ะ เออจริงด้วย
เต็มเลยข้างใน
เดี๋ยวขยายก่อน เออ รังนกเต็มเลยค่ะ
รังนกกระจาบ
บ้านนอกจริงๆเลยค่ะ
เนี่ยมันสี่รังเป็นแถวเลยนะ
ไม่ได้มีแต่รังนกนกกระจาบนะคะ มีมีมีตัวที่คล้ายตะเข้ด้วยค่ะ อยู่ในบ่อเนี่ย
ตัวประหลาด
ตัวประหลาด ที่คุณแม่นะคะ คุณแม่หายดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ผอมข้าวได้
กินเริ่มมีรสชาติแล้วค่ะ ดูแม่ตัวเหลือนิดเดียวเองอ่ะ แม่ไม่สบาย
แม่จับเรื่องกลัวทรมานสัตว์เยอะแยะเลยนะไข่
ปล่อยมันแล้วปล่อยนกเอี้ยงไปยัง
ตายไปแล้วมันตก
เอ้า จริงเหรอ
มัน มันตกมาแล้ว ขามันหักเนี่ยเป็นแถวเลย
แดดร้อนมากเลย พาหมามาเดินเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปธุระแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้หยุดเลย พอหยุดปุ๊บก็มาหาแม่ก่อน ดู วิ่งกันปู๊ดเลยสองตัว อันนี้บริเวณบ้านนะคะ เมื่อก่อนเป็นที่ของคุณตาหนู แต่คุณตาหนูขายไปแล้วค่ะ มองอะไรไม่เห็นมืดตื้อๆ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมชมนะคะ จะบอกว่าทำบุญกันเยอะๆนะคะ คนที่มี ความรักให้เรามากที่สุดคือคุณแม่นะคะ <laughs> เพราะว่าแม่แก่มากแล้วค่ะ อยากไปไหนก็ต้องพาไปค่ะ ชีวิตก็มีแค่นี้แหละ ดาวจริงใจค่ะ ไม่เฟกนะคะ <laughs> โฆษณาไปไหนเนี่ยเพื่อ บ๊ายบายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปวัดแล้วค่ะ เพราะว่าที่บาไลเพราะว่า <clears throat> มีหลายๆคนนะคะ ไม่ได้คิดถึงดาวนะคะ คิดถึงอินดี้ค่ะ <laughs> ไอตัว ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ